สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ฟังสบายสบายสไตล์ The Top Shelf ช่องพอดแคสต์ที่จะนำสาระและเรื่องราวดีๆ จากหนังสือที่มียอดขายสูงหรือ Bestseller มาสรุปให้คุณผู้ฟังรับฟัง เพื่อให้คุณสามารถนำสาระดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานและการใช้ชีวิตอย่างสมดุลและมีความสุขกันนะคะ เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้และเติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะ สำหรับใน episode นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับมุมมองความสุขของชีวิตของเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่อาจจะถูกมองข้ามไปในสังคม สาระดีๆในวันนี้มาจากหนังสือที่ชื่อว่า ความสุขของเด็กสมาธิสั้น หนังสือของสำนักพิมพ์ผีเสื้อ จากผู้เขียนที่ใช้นามปากกาว่า นักเขียนผีเสื้อเด็กๆหมายเลข 13 นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้รับรางวัลดีเด่นประเภทหนังสือสารคดี ประจำปี 2563 ค่ะ จากโปรยหัวตรงนี้ทุกท่านก็คงจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า นักเขียนคนนี้ต้องเป็นเด็กแน่ๆ และเป็นเด็กที่คนทั่วไปในสังคม เรียกเขาว่าเป็นเด็กพิเศษ หรือเด็กสมาธิสั้นนั่นเองค่ะ สำหรับ The Top Shelf เด็กคนนี้พิเศษจริงๆค่ะ คำว่าพิเศษตรงนี้ไม่ใช่พิเศษในความหมายของชื่อโรคนะคะ แต่พิเศษตรงที่ว่า นักเขียนเด็กคนนี้สามารถหามุมมองความสุขในชีวิต จากจุดที่ไม่สมบูรณ์ในชีวิตของเขาได้ต่างหากค่ะ แน่นอนค่ะ ในความหมายปกติทั่วไป ถ้าเราพูดถึงเด็กสมาธิสั้น คุณผู้ฟังจะนึกถึงอะไรคะ เด็กที่พูดมาก พูดไม่หยุด ไม่มีสมาธิจดจ่อ หรือนึกถึงเด็กที่สติไม่เต็ม หรือนึกภาพไปจนถึงเด็กที่ปัญญาอ่อนใช่ไหมคะ หากคุณคิดแบบนั้น ก็อาจจะมีทั้งถูกและไม่ถูกค่ะ ความจริงแล้ว เด็กสมาธิสั้นก็เหมือนเด็กปกติทั่วๆไปนี่แหละค่ะ เพียงแต่เด็กกลุ่มนี้จะมีความพิเศษที่เกิดขึ้นในสมองของพวกเขา ทำให้พวกเขาอาจจะขาดการยั้งคิด พูดมาก และทำสิ่งแปลกๆที่ไม่เหมือนคนปกติทั่วไป ก็เพราะเจ้าสารเคมีในสมองนี่แหละค่ะ ก่อนที่จะเข้าสาระของหนังสือเล่มนี้ ดิฉันอยากจะปูพื้นฐานความเข้าใจของคนทั่วไป เกี่ยวกับคำว่าเด็กสมาธิสั้นนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเด็กสมาธิสั้นไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนนะคะ ในคำภาษาอังกฤษทั้งสองประเภทนี้ ก็ใช้คำที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ เด็กสมาธิสั้นในภาษาอังกฤษคือออทิสติกนะคะ ส่วนเด็กปัญญาอ่อนใช้คำว่าดาวน์ซินโดรมค่ะ เด็กที่เป็นสมาธิสั้นนั้น มักมองภายนอกก็จะเหมือนเด็กโดยทั่วไปนะคะ เขายังมีโอกาสที่จะพัฒนาทักษะในการใช้ชีวิต ช่วยเหลือตัวเองได้เหมือนคนปกติ รวมถึงสามารถที่จะพัฒนาทักษะการเรียนรู้ หรือสามารถเรียนหนังสือได้เหมือนคนปกติทั่วไป หากผู้ปกครองและครูเข้าใจความถนัดเฉพาะด้านของเขา และช่วยกันส่งเสริม ชี้แนะให้เด็กคนนั้นเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เขาถนัด ก็จะทำให้เด็กสมาธิสั้นคนนั้น ประสบความสำเร็จในมุมมองที่เขาถนัดได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างชัดเจนเลยก็คือนักเขียนเด็กคนนี้ไงคะ ที่เป็นเด็กสมาธิสั้น ที่เขาสามารถเขียนหนังสือเล่าประสบการณ์ของตนเอง จนได้รับรางวัลหนังสือดีเด่นแห่งชาติประจำปีได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ โดยส่วนตัวดิฉันก็เคยมีประสบการณ์กับเด็กพิเศษหลายๆท่าน และเคยพบว่ามีเด็กพิเศษบางคนเก่งในการเล่นเปียโน หรือบางคนก็เก่งด้านซ่อมไฟฟ้าเครื่องยนต์เป็นต้น โดยสรุปก็คือเด็กสมาธิสั้นแม้โดยภาพรวมอาจจะไม่โฟกัส หรือมีอารมณ์สวิงได้ง่าย แต่เขาจะมีความโฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เขาถนัดเป็นพิเศษ และมุ่งมั่นทำจนสำเร็จ คุณพ่อคุณแม่จึงต้องคอยสังเกตและส่งเสริมเขาในจุดที่เขาเก่งและถนัดด้านใดด้านหนึ่งไปเลยนะคะ เพื่อให้เขาสามารถนำจุดนั้นไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคตค่ะ อย่างไรก็ดีมิใช่ว่าผู้ปกครองที่มีเด็กที่เป็นเด็กพิเศษ เมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว ก็จะไปสร้างความคาดหวังว่าลูกของตนนั้นจะมีความพิเศษด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็ไปกดดันให้ลูกของตนแสดงความโดดเด่นแบบลูกคนอื่นๆบ้าง สิ่งนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะ เพราะในความเป็นจริงแล้ว เด็กแต่ละคนต่างมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกันเลยสักคนนะคะ ยิ่งเด็กพิเศษในกลุ่มที่เรียกว่าเด็กสมาธิสั้น ก็มีรายละเอียดของอาการต่างกัน ตามชื่อเรียกของอาการที่แตกต่างกันนะคะ เด็กสมาธิสั้นอาจจะมีทั้งสมาธิสั้นแบบเหม่อลอย สมาธิสั้นแบบซน และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ความคาดหวังของผู้ปกครองอาจจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจเล็กๆได้ แต่ก็ระวังนะคะ ว่าอย่าเอาความคาดหวังนั้นไปกดดันลูกๆของคุณจนเกิดเป็นความทุกข์นะคะ เมื่อดิฉันได้อ่านสาระของหนังสือเล่มนี้ก็พบว่าหนังสือเล่มนี้เป็นมากกว่าสารคดีที่แนะนำการเลี้ยงดูเด็กสมาธิสั้น และหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีความน่าสนใจแค่ตัวผู้เขียนเอง แต่ยังแฝงมุมมองของเด็กสมาธิสั้นที่มีต่อตนเองและคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี ผู้เขียนได้กล่าวไว้ในคำนำว่า เดิมทีจุดประสงค์ของการเขียนหนังสือเล่มนี้ น้องต้องการที่จะแบ่งปันความรู้เรื่องเด็กสมาธิสั้น เพื่อให้คนในสังคมได้เข้าใจความคิดความรู้สึกของเด็กสมาธิสั้นให้มากขึ้น และหวังว่าจะช่วยให้สังคมและคนอื่นๆยอมรับเด็กสมาธิสั้นมากขึ้น แต่เมื่อเริ่มเขียนไปเรื่อยๆ กลับกลายเป็นว่าหนังสือเล่มนี้ทำให้น้องได้คิดทบทวนสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ทำลงไปในอดีต ทำให้น้องเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้จักตัวเองมากขึ้น ทำให้น้องได้เห็นมุมมองของตัวเองในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน น้องได้พบว่าเพราะความเป็นเด็กสมาธิสั้น ทำให้น้องพร้อมที่จะเข้าใจ และพร้อมที่จะให้กำลังใจคนอื่น พร้อมที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้น เพราะน้องมองทุกคนในด้านดีเสมอ รวมทั้งการเขียนหนังสือเล่มนี้ ทำให้น้องได้ตระหนักรู้ว่า ตนเองนั้นอยากเป็นอะไร อยากทำอะไรในอนาคต หนังสือเล่มนี้จึงทรงคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะมันกลั่นกรองมาจากประสบการณ์จริงของตัวผู้เขียน ซึ่งเป็นเด็กที่รู้จักคุณค่าในตัวเอง และเห็นคุณค่าของคนรอบข้าง ทำให้น้องมีความสุขจากข้างในตัวเองที่แท้จริง และพร้อมที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆ และความสุขให้กับสังคมใบนี้นะคะ คุณผู้ฟังเคยเขียนไดอารี่หรือบันทึกประจำวันของตัวเองไหมคะ น้องนักเขียนท่านนี้ได้เริ่มต้นเขียนหนังสือเล่มนี้ ในรูปแบบบันทึกหรือไดอารี่ตอนอายุ 13 ปีค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวัยรุ่น วัยกำลังว้าวุ่นที่กำลังค้นหาตัวเองนะคะ การเขียนไดอารี่ทำให้น้องได้ทบทวนตัวเองไปในตัวค่ะ คุณผู้ฟังสามารถนำเทคนิคนี้ไปทดลองใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ ไดอารี่จะทำให้เรารู้จักความคิด อารมณ์ และความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นค่ะ เพราะเป็นเวลาที่เราจะได้ทบทวนเหตุการณ์ หรือการกระทำของเราแบบมีสติมากขึ้น ทั้งประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีในแต่ละวันค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนปูพื้นเรื่องในลำดับแรกให้เราได้เข้าใจลักษณะของเด็กสมาธิสั้น โดยสิ่งที่โชคดีที่สุดในชีวิตของน้อง ก็คือการมีพ่อแม่ที่เอาใจใส่ และยอมรับในสิ่งที่น้องเป็นเสมอมา โดยไม่เคยว่ากล่าวการที่น้องเป็นเด็กสมาธิสั้น ว่าจะทำให้ครอบครัวของเขาต้องลำบากเลยสักครั้งเดียว และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้น้องมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตและฝึกฝนตนเองเสมอมา ใช่แล้วค่ะ ความรัก ความเข้าใจ และการยอมรับจากคนรอบข้าง เป็นสิ่งที่คนทุกคนต้องการในชีวิตใช่ไหมคะ ความรัก ความเข้าใจ และการยอมรับ จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทำทุกวิถีทางที่จะพัฒนาเด็กๆ รวมถึงการยอมรับกับอารมณ์ที่พลุ่งพล่านไม่ปกติของเด็กสมาธิสั้นด้วยค่ะ เพราะเด็กสมาธิสั้นนั้นจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อารมณ์จะอ่อนไหว สวิง หงุดหงิดง่ายกว่าปกติ พร้อมที่จะระเบิดอารมณ์ได้ตลอดเวลา บางคนก้าวร้าว บางคนถึงขนาดอยากทำลายข้าวของ เอะอะโวยวาย ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล และอื่นๆอีกมากมาย สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้อาการเหล่านี้ลดลง คือการปล่อยให้เด็กๆเหล่านี้ได้ระบายความรู้สึกออกมา โดยการพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังค่ะ และคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะรับฟังแบบเปิดกว้างและเข้าใจ คอยสังเกต ช่วยเหลือ รับฟังลูกๆอย่างใจเย็น เมื่อลูกๆได้อธิบายความรู้สึกที่พลุ่งพล่านออกมาแล้ว ก็จะทำให้พวกเขาจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้นค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ครอบครัวเด็กพิเศษแต่ละคนจะต้องประสบ ก็คือการถูกดูถูก หรือการถูกบูลลี่จากคนรอบข้างที่ไม่เข้าใจ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นเด็กด้วยกันเอง ทำให้เด็กพิเศษเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ และเกิดเป็นปมด้อยขึ้น จุดนี้พ่อแม่ผู้ปกครองและคุณครูจะมีบทบาทสำคัญมากๆนะคะ ที่จะชี้ให้เด็กๆได้เข้าใจความแตกต่างของคนในสังคม ยกตัวอย่างคนที่เขาอาจจะแย่กว่าเรา หรือพิการช่วยตัวเองไม่ได้ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต พร้อมทั้งให้เด็กๆค้นหาข้อดีของตัวเอง เพื่อนำสิ่งดีๆนั้นมาใช้ประโยชน์ค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กพิเศษทุกคนสู้ชีวิต และพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ อย่าลืมนะคะว่า ความรักและความเข้าใจของคนในครอบครัว จะเป็นแรงผลักดันสำคัญในชีวิตของทุกคนค่ะ นอกจากแรงสนับสนุนทางใจของคนในครอบครัวแล้ว การพึ่งพานักกิจกรรมบำบัดมืออาชีพ ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ พ่อแม่บางคนอายที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษ บางคนอาจจะถูก กักขังไว้ในบ้าน เพราะพ่อแม่ไม่กล้าพาลูกออกนอกบ้าน และบางคนก็ไม่ให้ลูกไปเรียนหนังสือ นั่นเป็นความคิดที่ผิดนะคะ ปัจจุบันหลายๆโรงเรียนได้มีโอกาสเปิดรับให้เด็กพิเศษได้มีโอกาสเรียนหนังสือร่วมกับเด็กปกติทั่วไป เพื่อให้เกิดการช่วยเหลือกัน เด็กพิเศษที่ได้เรียนหนังสือร่วมกับเด็กปกติ จะมีพัฒนาการและทักษะการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ในขณะที่เด็กปกติทั่วไป ก็จะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในสังคม รู้จักช่วยคนอื่น เข้าใจผู้อื่น และเกิดการยอมรับในความแตกต่างซึ่งกันและกัน เช่นเดียวกับน้องนักเขียนท่านนี้นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่เข้าใจ และได้พาไปพบกับนักกิจกรรมบำบัดตั้งแต่เด็กค่ะ พวกเขาจึงได้เรียนรู้วิธีเสริมสร้างพัฒนาการทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งเด็กสมาธิสั้น ก็จะมีความบกพร่องของทักษะประจำตัวที่แตกต่างกันไป เช่น บางคนอาจจะมีปัญหาในการอ่านหนังสือ การเขียนหนังสือ หรือการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ไม่นานเป็นต้น สิ่งเหล่านี้นะคะก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคนค่ะ ซึ่งจะต้องให้นักกิจกรรมบำบัดประเมิน และหาแนวทางในการพัฒนาจุดอ่อนนั้นๆของน้องต่อไปนะคะ สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยการสังเกตจากผู้ปกครองค่ะ หากพบอาการเร็วและรีบพาไปพบนักกิจกรรมบำบัดเร็วก็จะยิ่งดีนะคะ สำหรับเรื่องการเรียนค่ะ เด็กพิเศษก็จะต้องใช้ความพยายามในการอ่านและทบทวนมากกว่าเด็กทั่วไปนะคะ สิ่งที่เด็กๆกลุ่มนี้ต้องการก็คือคำว่า พยายาม พยายาม และพยายามค่ะ คำพูดของคุณพ่อคุณแม่ที่จะสร้างกำลังใจให้เด็กๆเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ประโยคที่น้องนักเขียนนำมาบอกกับตัวเองบ่อยๆมาก เช่น ถ้าไม่ได้ลองพยายาม ก็เท่ากับพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มต้น ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ขอแค่ลงมือทำ และประโยคทองของคุณแม่ที่เขานำมาใช้กับตัวเองเสมอในยามที่ท้อแท้ก็คือ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมดีเสมอ น้องให้กำลังใจตัวเองด้วยวรรคทองเหล่านี้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้ว น้องบอกกับตัวเองค่ะว่า คำสร้างกำลังใจนั้นเป็นเพียงตัวช่วยให้เรามองปัญหา มองอุปสรรคที่เกิดขึ้นในมุมที่เปลี่ยนไปเท่านั้นเองค่ะ เพราะสุดท้ายแล้ว การที่เราจะก้าวข้ามผ่านปัญหาหรืออุปสรรคนั้นๆได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับการลงมือทำค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ น้องได้แชร์ประสบการณ์ต่างๆ เทคนิคการเรียนที่ทำให้น้องสามารถประสบความสำเร็จในการเรียนได้ค่ะ สิ่งที่เห็นก็คือ น้องมีการวิเคราะห์จุดอ่อนของตัวเอง และพัฒนาจุดอ่อนนั้นให้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันน้องคนนี้กำลังเรียนอยู่ในโรงเรียนมัธยมที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะคะ The Top Shelf ก็ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับความพยายามของน้องและครอบครัวด้วยนะคะ น้องคือแรงบันดาลใจและเป็นความหวังของเด็กๆหลายๆคนในวัยนี้ เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงความพยายามที่ไม่ท้อถอยของทั้งเด็กพิเศษและเด็กปกติทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆในวัยเรียนทุกท่านคะ หากน้องๆมีความท้อใจในการเรียน ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะคะ เพื่อจะได้มีแรงบันดาลใจ และนำเทคนิคดีๆในการเรียนไปใช้กันค่ะ นอกจากเรื่องเรียนแล้ว น้องยังได้เขียนถึงมุมมองในเชิงสังคม เช่นการคบเพื่อน น้องพูดถึงว่า แม้ในบางครั้ง เราอาจจะไม่ชอบเพื่อนคนไหนก็ตาม ก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องไม่คบกับเพื่อนคนนั้น เรายังคงพูดคุยได้ปกติ ทำงานกลุ่มด้วยกันได้ เพราะการที่เราไม่ชอบใคร ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่อาจจะแค่เรากับเขามีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองค่ะ เพราะในมุมกลับกัน เพื่อนก็อาจจะไม่ชอบเราในมุมที่เราเป็นก็ได้นะคะ ดังนั้นการรักษาน้ำใจเพื่อนทุกคนไว้ ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรก็ตาม น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้ว น้องนักเขียนคิดว่า แม้เพื่อนจะเป็นตัวแปรสำคัญขนาดไหนก็ตาม แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวของเราเองค่ะ เพราะถ้าเพื่อนมาชวนเล่นเกม แล้วเราไม่เล่น ก็ไม่มีใครมาว่าอะไรเราได้ เราต่างหากที่เป็นคนเลือกว่าจะให้ตัวเราไปทำอะไร หรือไม่ทำอะไร น้องคิดว่าน้องควรเริ่มด้วยการทำตัวเราให้ดี เพื่อเราจะได้เป็นเพื่อนที่ดีของคนอื่น และสุดท้ายเราก็จะมีคนดีๆมาเป็นเพื่อนกันค่ะ เห็นไหมคะว่ามุมมองของน้องมีความพิเศษเพียงใด อีกจุดหนึ่งที่ดิฉันเห็นความพิเศษของน้องนักเขียนคนนี้ คือการที่น้องพยายามมองมุมด้านดีของการเป็นเด็กสมาธิสั้น และเอาจุดตรงนั้นมาใช้กับชีวิตของตัวเอง เหมือนที่แม่ของน้องบอกว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมดีเสมอ โดยบางตอนของหนังสือเล่มนี้น้องได้เขียนไว้ว่า การเป็นเด็กสมาธิสั้นก็มีจุดดีบ้างเหมือนกัน ลองมาฟังกันดูนะคะว่า มีจุดดีอะไรบ้าง น้องมองว่าข้อแรก การเป็นเด็กสมาธิสั้นทำให้น้องเป็นเด็กที่เครียดน้อย เนื่องจากน้องจะรับรู้อารมณ์คนอื่นไม่เก่ง น้องไม่มีความสามารถในการรับรู้ความซับซ้อนทางอารมณ์ของคนอื่น รวมถึงตัวน้องเองก็จะรับรู้อารมณ์ตัวเองแบบสั้นๆ คือไม่ทุกข์นาน ไม่ผิดหวัง หรือเสียใจนานๆแบบข้ามวัน จึงทำให้น้องไม่จมอยู่กับความทุกข์นานๆ และไม่เอามาตอกย้ำกับตัวเอง จึงทำให้น้องแทบจะไม่มีความเครียดเลยค่ะ ข้อที่2 คือการที่น้องอยู่ไม่นิ่ง เพราะมีพลังงานล้นเหลือ ซึ่งน้องเอาจุดอ่อนตรงนี้มาพัฒนาเป็นจุดแข็งของตัวเอง คือเอาพลังงานที่เหลือมาใช้ในการทบทวนบทเรียน หรือออกกำลังกายแทนค่ะ ข้อที่3 คือการที่น้องไม่ท้อถอยต่อปัญหาต่างๆ เนื่องจากน้องมีพลังงานล้นเหลือ น้องจึงเอาพลังงานตรงนั้นมาใช้ในการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนั่นเอง ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมคะว่า น้องนักเขียนคนนี้มีความพิเศษจริงๆ พิเศษตรงที่ความคิดของน้องนั่นเองค่ะ สิ่งที่ The Top Shelf ได้เห็นถึงมุมมองความสุขของเด็กสมาธิสั้นตรงนี้ก็คือ สุดท้ายแล้ว ตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นคนกำหนดความคิด ความรู้สึกของตัวเอง ทุกวันนี้เราจะทุกข์หรือจะสุข ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ ที่เป็นคนกำหนดอารมณ์ตรงนั้น หากเราตัดอารมณ์ได้แบบที่น้องเป็นโดยธรรมชาติ เราก็จะเครียดน้อยลง และที่สำคัญคือเราต้องรู้จักตัวเราเองนะคะ เราถึงจะพัฒนาตัวเราเองได้ เราทุกคนต่างก็มีจุดอ่อนและจุดแข็งในตัวเอง แทนที่เราจะคร่ำครวญโทษจุดอ่อนที่เรามี แล้วทนทุกข์อยู่เช่นนั้น เราควรใช้โอกาสนั้น หันกลับมามองอีกมุมหนึ่ง พลิกวิกฤตเป็นโอกาส พัฒนาจุดอ่อนนั้น ให้กลายเป็นจุดแข็งได้ในอีกทางหนึ่ง ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของตนเองได้มากขึ้นนะคะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วน้องสรุปว่า การเป็นเด็กสมาธิสั้นทำให้น้องได้มีโอกาสเรียนรู้โลกในมุมมองที่คนธรรมดาไม่มีโอกาสได้รู้เห็น การเขียนบันทึกเล่มนี้ทำให้น้องได้มีโอกาสทบทวนชีวิตของตัวเอง ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ผิดพลาด น้องได้ผ่านการฝึกฝน ล้มลุกคลุกคลาน และผ่านความยากลำบากมามากมาย แต่สุดท้ายน้องอยากจะบอกว่า สมาธิสั้นนั้นมิใช่โรคร้าย ไม่ใช่ตัวกำหนดชีวิต ไม่ใช่ตัวกำหนดความทุกข์ สมาธิสั้นเป็นแค่ความเจ็บป่วยอย่างหนึ่งที่ทำให้เราลำบากขึ้น แต่สมาธิสั้นก็เป็นช่องทางให้น้องได้สัมผัสความสุขที่หลายๆคนไม่มีโอกาส เพราะสิ่งที่น้องขาดเมื่อได้รับสิ่งที่ดูเป็นเรื่องธรรมดาของคนอื่น ก็กลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวน้องเอง น้องอยากจะบอกเพื่อนๆที่เป็นเด็กสมาธิสั้นและครอบครัวของพวกเขาว่า อย่าได้มองว่ามันคือโชคร้าย แต่ให้เข้าใจว่ามันคือโอกาสที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง เหมือนกับว่ายิ่งเราอยู่เตี้ยเท่าใด ความภูมิใจในการปีนขึ้นได้สูงในแบบของเราก็จะมีมากขึ้นเพียงนั้นค่ะ เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้ดิฉันอยากจะขีดเส้นใต้คำว่าในแบบของเราค่ะ แน่นอนค่ะ เราทุกคนต่างก็มีความหวัง มีการปีนป่ายในรูปแบบและเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน เป้าหมายในชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น และการที่จะปีนป่ายได้ช้าหรือเร็ว ก็ไม่ต้องไปแข่งขันกับคนอื่น แต่อยู่ที่เรากำหนดเป้าหมาย และความช้าเร็วที่จะไปถึงจุดจุดนั้นได้ด้วยตัวเอง ด้วยกำลังความสามารถ ด้วยศักยภาพที่เรามี โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับความคิดของนักเขียนเยาวชนคนนี้ ตอนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ น้องมีอายุแค่ 13 ปีเองนะคะ การทดลองเขียนหนังสือในแนวบันทึก แบบนี้นะคะ ทำให้น้องได้ตกผลึกความคิด และได้ให้ข้อคิดดีๆกับพวกเราทุกคน ที่อาจจะกำลังท้อแท้ในชีวิตได้เป็นอย่างดี แม้น้องจะไม่สมบูรณ์แบบพวกเราที่เป็นคนปกติ น้องยังคงมองโลกในแง่ดี และใช้ความพยายามในการใช้ชีวิตในแบบที่น้องเป็นได้เป็นอย่างดีนะคะ ที่สำคัญที่สุด น้องมีความสุขกับชีวิตของตัวเองค่ะ ท้ายที่สุดนี้ The Top Shelf อยากขอบคุณน้องนักเขียนผีเสื้อเด็กๆหมายเลข 13 ท่านนี้ และสำนักพิมพ์ผีเสื้อที่เปิดโอกาสให้น้องได้เขียนหนังสือเล่มนี้มาให้พวกเราได้อ่านกันนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และคุณครูทุกคนของน้องคนนี้มากๆนะคะ ที่เป็นตัวอย่างในการเลี้ยงดูให้น้องเติบโตมาเป็นเด็กที่พิเศษจริงๆค่ะ The Top Shelf เชื่อเหลือเกินว่า หนังสือเล่มนี้จะเป็นแรงบันดาลใจในการเลี้ยงดูเด็กให้กับทุกครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่มีลูกเป็นเด็กสมาธิสั้น หรือครอบครัวทั่วไปก็ตาม พวกเราทุกคนสามารถเติบโตไปด้วยกันอย่างมีความสุข เพื่อสร้างสรรค์สังคมบนโลกใบนี้ให้อยู่ด้วยกันด้วยความรักและความเข้าใจนะคะ หวังว่ามุมมองในการมองโลกและการใช้ชีวิตของเด็กสมาธิสั้น ในหนังสือความสุขของเด็กสมาธิสั้นเล่มนี้ น่าจะเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตให้กับทั้งครอบครัวที่มีเด็กปกติ และเด็กพิเศษทุกคนนะคะ เพราะทุกคนนั้นต่างก็มีความพิเศษในตัวของทุกคนค่ะ แค่เพียงยอมรับและเข้าใจในสิ่งที่คุณมี คุณก็จะมีความสุขในตัวคุณเองนะคะ สำหรับวันนี้ The Top Shelf ภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนในการเผยแพร่เรื่องราวสาระดีๆของหนังสือเล่มนี้ และหวังว่าคุณผู้ฟังจะชื่นชอบ และแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ออกไปในวงกว้างนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ The Top Shelf ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ